ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ บทความจากเพจ เฟซบุ๊ก คุณพศิน อินทรวงค์ ว่าด้วยคำพูด หนึ่ง ยุคนี้การเขียน ภาพถ่าย ภาพวาด บันทึกวิดีโอ มีค่าเท่ากับคำพูด สอง คิดทุกคำที่พูด อย่าพูดทุกคำที่คิด สาม บาดลึกกว่าคำหยาบคาย คือคำสุภาพที่ด้อยค่าความเป็นมนุษย์ สี่ เมื่อยังไม่พูด เราคือนายของคำพูด เมื่อพูดไปแล้ว คำพูดคือนายของเรา ห้า รักหรือเกลียด คำพูดคือสาเหตุใหญ่ หก พูดไม่ดี นิ่งดีกว่า เจ็ด สิ่งที่ควรพูดต้องมีองค์ประกอบสามข้อพร้อมกัน เป็นความจริง เป็นสิ่งมีประโยชน์ และถูกกาลเทศะ แปด บางเวลาควรเลือกที่จะนิ่งมากกว่าเลือกที่จะพูด การนิ่งเฉยแทนคำตอบได้ดีในบางครั้ง เก้า ฟังให้มากเพราะมีสองหู พูดให้น้อยเพราะมีหนึ่งปาก สิบ กำลังใจให้กันได้ไม่เสียเงิน ให้กำลังใจผู้อื่นผ่านคำพูดดีๆของเรา สิบเอ็ด อย่าใช้น้ำลายดับไฟฝันของใคร สิบสอง ใครทำดีกับเราให้รู้จักพูดขอบคุณ เขาจะได้ไม่หมดกำลังใจทำสิ่งดีๆต่อไป สิบสาม คำขอโทษที่ไม่ได้ออกจากใจ คนฟังไม่ได้หายโกรธ แต่บางครั้งเจ็บใจกว่าเดิม สิบสี่ คนที่ด่าเขามักลืมง่าย คนที่ถูกด่ามักจำได้ดี บางครั้งคนว่าก็ลืมไปแล้ว แต่คนถูกว่ายังแค้นไม่เลิก สิบห้า มีแต่คนโง่เท่านั้นที่ตื่นเต้นกับคำโอ้อวด สิบหก คำโอ้อวดและคำนินทาคือคำประจานตนเอง สิบเจ็ด อย่ากล่าวตำหนิใครต่อหน้าคนหมู่มาก ถ้าจะตำหนิจงเลือกเวลาที่อยู่ด้วยกันลำพัง สิบแปด เวลากล่าวชื่นชมใครควรชื่นชมต่อหน้าคนหมู่มาก แล้วสิ่งนี้จะเป็นกำลังใจให้เขาพัฒนาตนยิ่งยิ่งขึ้นไป สิบเก้า แค่ความจริงยังไม่พอ แน่ใจแล้วหรือว่าเราพร้อมรับฟังความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับตนเอง ก่อนพูดอะไรใจเขาใจเรา ยี่สิบ มีคนบางคนคุกคามผู้อื่นด้วยความรู้ พูดข่มคนด้วยความรู้ที่เหนือกว่า ยี่สิบเอ็ด ดีใจเกินไป เสียใจเกินไป โกรธเกินไป อย่ารับปากใครเด็ดขาด ยี่สิบสอง พ่อแม่รักลูกนะ หนูรักพ่อแม่นะ คำพวกนี้พูดให้บ่อย เป็นสิ่งไม่ควรเขินอาย ยี่สิบสาม เหนื่อยไหม กินข้าวหรือยัง แปลว่าเป็นห่วงนะ ย ยี่สิบสี่ อย่าถามเพียงเพื่อจะชวนคุย จงถามในสิ่งที่ต้องการได้ยินคำตอบอย่างแท้จริง ยี่สิบห้า เป็นเรื่องยากที่จะพูดทุกๆอย่างให้ถูกต้อง ไร้ผู้คนตำหนิ สิ่งที่พอจะควบคุมได้คือทุกครั้งที่จะพูด พูดด้วยความรู้สึกที่หวังดี ห่วงใย อย่าพูดเพราะความโกรธเกลียด ยี่สิบหก โต้เถียงได้ด้วยเหตุผล ความสุภาพ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ยี่สิบเจ็ด ชื่นชมแบบพอดีพอดี อย่าให้มากจนกลายเป็นความไม่จริงใจ ยี่สิบแปด การอ่าน การเขียน ทำให้การพูดดีขึ้น อ่านหนังสือบ่อยๆ และถ้าเขียนบันทึกได้ก็ยิ่งดี ยี่สิบเก้า คำพูดบางครั้งไม่มีเสียง แต่ดังในความคิด สามสิบ วาทศิลป์ที่ดีไม่ใช่การประดิษฐ์คำ ทว่าคือการบอกเล่าข้อมูลด้วยความรัก ความเมตตา ปรารถนาดีต่อผู้รับฟัง สามสิบเอ็ด ปรับความเข้าใจควรพูดในเวลาใจเย็น หากใจร้อนแล้วไปพูดจะกลายเป็นการเพิ่มปัญหา สามสิบสอง ได้ยินคำพูดในหัว แต่อย่าเข้าไปเป็นคำพูดในหัว สิ่งนี้คือการรู้คิดโดยไม่เข้าไปเป็นความคิด สามสิบสาม บ่นกับเพื่อนบางครั้งถือเป็นการระบายออก แต่ถ้ามากเกินไปกลายเป็นย้ำคิดย้ำทำ สามสิบสี่ เมื่อทุกอย่างเงียบเราจะได้ยินเสียงความรู้สึกตนเอง สามสิบห้า กูมึง ข้าเอ็ง ไม่ใช่คำหยาบ ถึงไม่ไพเราะแต่ก็สามารถพูดกับเพื่อนได้ สามสิบหก เวลาจะห้ามใคร ห้ามเท่าที่จำเป็น มีร้อยเรื่อง ห้ามเพียงห้าเรื่องก็พอแล้ว อย่าเข้าไปวุ่นวายกับชีวิตของใครมากเกินไป ดีที่สุดคือไม่ต้องห้าม แต่ให้ข้อมูลเข้าไปคิดเอง สามสิบเจ็ด คนบางคนไม่ได้อยากให้เราพูด แต่อยากให้เราฟัง สามสิบแปด ทุกวันนี้เราคุยกับตัวเองบ่อยแค่ไหน สามสิบเก้า ในประวัติศาสตร์มีคนที่ตายและได้ดีเพราะคำพูดมากมาย สี่สิบ ฟังแล้วจับประเด็นและพูดให้ตรงประเด็น สี่สิบเอ็ด ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ พูดคำว่าไม่รู้ไม่ใช่สิ่งน่าอาย ดีกว่าไม่รู้แล้วพูดไปเรื่อย สี่สิบสอง น้ำเสียงบอกอารมณ์ที่ต้องการสื่อสาร ใช้คำที่ดีแล้วยังไม่พอ ควรพูดด้วยความรู้สึกที่ดีด้วย สี่สิบสาม ภาษาคือสิ่งประดิษฐ์ที่ล้ำลึกที่สุดของมนุษยชาติ สี่สิบสี่ คิดในใจคือการพูดกับตนเอง สี่สิบห้า ก่อนจะพูดดูด้วยว่าเขาอยากฟังไหม สี่สิบหก ความหวังดีและคำแนะนำ จะมีเป็นสิ่งมีคุณค่าหากถูกคนถูกที่ถูกเวลา สี่สิบเจ็ด ใช้คำพูดให้ประหยัดขึ้นอีกนิด อะไรอะไรในชีวิตจะดีขึ้น สี่สิบแปด ถ้าเป็นไปได้อย่าเอ่ยขออะไรจากใคร สี่สิบเก้า คำพูดเป็นสิ่งที่หนักกว่าก้อนหิน และสวยงามกว่าดอกไม้ กับผู้อื่นเราจะเอาหินไปปาเขา หรือเอาดอกไม้ไปให้เขา แล้วเราต้องการสิ่งใด ห้าสิบ คำพูดคือของมีคม ทุกครั้งที่ใช้จงตั้งสติให้มั่น ลองนำข้อคิดทั้ง ห้าสิบ ข้อนี้ไปพิจารณาและปรับใช้ดูนะครับ การดูแลคำพูดคือการดูแลชะตาชีวิต การฝึกฝนตนเองด้วยการระวังคำพูดเป็นหลักธรรมที่เข้าใจง่าย แต่เวลาฝึกจริงต้องใช้ความอดทนสูง ฝึกแรกๆอาจรู้สึกอึดอัดว่าทำไมเราจึงต้องทน ทำไมเราไม่ได้พูดอะไรตามใจตัวเอง แต่หากคิดดูให้ดีเราจะเห็นโทษและอันตรายของการพูดไม่คิด ว่าสิ่งนี้ทำลายชีวิตได้แค่ไหน เพราะคำพูดคนทำลายได้ทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่ภาพลักษณ์ของผู้ที่พูดเอง ความสัมพันธ์ในครอบครัว คู่รัก เพื่อนฝูง ความก้าวหน้าในอาชีพ เลยไปถึงความสุขและความทุกข์ ก็มีผลสัมพันธ์กับคำพูดโดยตรง แน่นอนว่าคำพูดเป็นนามธรรม เป็นสิ่งที่ไม่มีรูปร่างให้จับต้อง ไม่สามารถนำมาชั่งตวงวัด เข้าห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ ด้วยเหตุนี้เอง คุณธรรมในด้านวาจา จึงเป็นสิ่งที่หลายคนประมาทละเลย ไม่ใส่ใจให้ความสำคัญ ทว่าสิ่งใดก็ตามที่เราทำบ่อยๆ สิ่งนั้นจะกลายเป็นความเคยชิน เมื่อเกิดความเคยชินแล้ว ย่อมกลายเป็นนิสัย และนิสัยจะหยั่งรากลึกเป็นชะตาชีวิต จากชะตาชีวิตกลายเป็นวิบากกรรมที่เป็นเงื่อนปม ร้อยรัดแน่นหนา ผูกลากกระชากชีวิตของเราให้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรก ให้ตกต่ำหรือเจริญรุ่งเรือง วิบากกรรมคือสิ่งยิ่งใหญ่ มีพลังอำนาจสูง และมันทำงานอย่างลับๆ เงียบๆ มันไม่ต้องการเปิดเผยตัว แต่ต้องการให้เราชะล่าใจ ถลำลึก แสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมาให้มากที่สุด เพราะคำพูดไม่ใช่แค่คำพูด แต่คำพูดคือส่วนสำคัญในการกำหนดโชคชะตา เสกสาปวิบากกรรมให้เกิดขึ้นในชีวิตของตนเอง กลับมาติดตามรับฟังบทความจากเพจ เฟซบุ๊ก คุณพศิน อินทรวงค์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ